มา
โอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มื้อนี้สิพามากางเต็นท์เล่นหิมะมื้อนี้ กางเต็นท์กางหิมะเลยมื้อนี้
เนี่ยทุกคนตอนนี้หิมะกำลังตก
เออ
โปรยปลายเลยเดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์นอนกลางหิมะกันคืนนี้เดี๋ยวเราจะก่อไฟกางเต็นท์เสร็จก่อนแล้วเราจะก่อไฟกัน
กำลังกางเต็นท์กัน
เราเตรียม ไอ้ที่เล่นหิมะมาด้วยนะคะ ทุกคนดูสิหิมะกำลังตกเลย แต่มันไม่ได้หนาวถึงขั้นที่แบบว่าเราทนไม่ได้นะมันเนาะ
เออ
มันหนาวอยู่แต่มันไม่ได้หนาวมาก ถ้าเวลาหิมะตกมันก็หนาวประมาณ -2
เราจะมาเล่นในอีหยังก็เขาเอิ้นอีหยัง
ไอ้สโนว์บอร์ด
สโนว์บอร์ดกันนะวันนี้ มาเล่นสนุกกัน
เดี๋ยวเรากางเต็นท์กันเลย
เออ มากาง ย่างบาร์บีคิวกันด้วยนะวันนี้ แข่งกันมาแข่งกัน
เดี๋ยวทุกคนมาแข่งสโนว์บอร์ดกันว่าใครจะลงถึงก่อน มาหนึ่ง
สอง
สองสาม โอ้ยสนุกนะคะทุกคน
สนุกมากเลย เอามวนได้เลยเนาะว่าแบบไหนเนาะ นี่นะ มวนอยู่มวนอยู่ มึงขึ้นมา ฮะ เอ้า
หนึ่ง
มวนซะละ ของกูคือมันเริ่มห้างเก่าเกลือวะ
ว่า เฮ้ย เหนื่อยแล้วทุกคนเหนื่อยที่มันต้องลากอันนี้วิ่งกลับไปกลับมา
มวนอยู่ตัวนี้ไหม ฮะ
เฮ้ย
ลองดีก็กาได้นี่
เอาลง เฮ้ย
โอ้โห
<laughs>
ว่าเป็นแต่ล่องทางนี่ดิ
โอ้ยเหนื่อยทุกคน
ไปเหรอ
ไป เอาไหนมึงตีลังกาสิมึงทำสะพานโค้งเหมือนตอนมาสะพานโค้งเหมือนตอนมา มึงทำไอ้นี่สิมึงนอนแล้วทำผีเสื้อน่ะนอนแล้วทำผีเสื้อ
ผีเสื้อหรอ ของกูสิว่าอ้วนถ้าบ่ผีเสื้อกู
ผีเสื้อตายแล้วค่ะ
ตัวใหญ่วะ
ตัวใหญ่ นี่วิธีการทำผีเสื้อนะคะทุกคน ไปเราไปก่อไฟกัน
ไง ไป ดังไฟค้างเขากี้
มาทุกคน ไปแข่งกัน ไป ทำไมกูไม่ไปวะ
อยู่มึง
เดี๋ยว
มึงก็จอย มึงก็จอยก็กูมึงก็มาล่องกูก็ล่องดีแท้
ยังวะ
กูก็ยังผู้ใหญ่ก็มึงเห็นว่านี่มึงเห็นหลังว่าสิมึงเห็นหลัง
ทุกคน มันไม่ไป
มึงเห็นหลังล่องไหมเออนั่นแหละนั่นแหละไหลลงไปเห็นว่ามึงมาของกูด้วยนี่เลย
เอ้ย โอ้ยสนุกอ่ะเออตรงนี้ มันไกลนะ
มันต้องเตะขาออก
เออ
แล่นดีของกูก็แล่นดี มึงคิดว่ะ
เอามึงลากกูไปสิ มึงลากของกูใส่มึงข้างหลังได้ไหมอะ มึงไปก่อนใช่ไหมมึงลากกูไปด้วยไง
เอากูจะทางมึงลงนะ
เดี๋ยวมึงมาสิมึงลงมาเลย เดี๋ยวนะ เห็นนะทุกคน เห็นไหมข้างหลัง
แล้วน้องดีดีของกูไหม
เออ
มึงมาของกู
ข้างมาเหรอ ไปแล้วค่ะ